วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูปฏิบัติการพิเศษเขาบอกว่าเป็นยุทธการปราบยาเสพติดรุ่งอรุณเป็นการจับมือกันของปสฉะเชิงเทรานะครับกับทหารเขาร่วมมือกันรูปแบบวิธีการของผู้ค้ายาเสพติดก็แปลกนะ
ค่ะ
ในตอไม้ก็ยังไปซุกซ่อนอยู่นะครับยาเสพติดนะฮะลองไปดูจากรายงานชิ้นนี้ครับ
อืม
ปฏิบัติการปราบยาเสพติดนี้เริ่มด้วยชุดจับกุมประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดถึงปสฉะเชิงเทราพร้อมทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในฉะเชิงเทราร่วมกันวางแผนมุ่งเป้าสำคัญที่นางสาวทิติมาแซ่ซินหรือที่รู้จักกันในนามหน่อยบางคล้าซึ่งตั้งตัวเป็นผู้ค้ายาเสพติดมานานหลายปี ภายในบ้านหลังนี้มีผู้อาศัยอยู่สามคนคือนางสาวทิติมาอายุ สี่สิบสอง ปี นายชวริตจันทเสงและเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี แต่เมื่อรื้อค้นหายาเสพติดทุกซอกทุกมุมกลับไม่พบจนเจ้าหน้าที่ต้องมีการเค้นเสียงปรารภเชิงข่มขู่
เสพยาไหม
เสพครับ
เออเอาที่ไหนมาเสพพูดตรงๆเลย
ซื้อครับ
ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน
อย่านึกนานครับอย่านึกนาน
นั่นเฮ้ย
สุดท้ายผู้ต้องหายอมจำนนเผยจุดซุกซ่อนยาบ้าให้เจ้าหน้าที่คลายสงสัย จุดแรกนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเพิงเก่าข้างบ้านพักตามด้วยพุ่มเศษไม้ริมทางเท้าและจุดที่เนียนแยบยลสุดๆนั่นคือซากต้นมะพร้าวที่มีการยัดไส้ยาบ้าไว้กลางลำ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ปสฉะเชิงเทรายังนำกำลังเข้าค้นบ้านพักซึ่งสืบทราบว่าเป็นแหล่งขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นและผู้ใช้แรงงานในเขตตำบลดอนทรายอำเภอบ้านโพควบคุมตัวนายไพรัตน์วิญญาณหรือโน้ตอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ค้ายาที่ตำรวจหมายหัวในสภาพสลึมสลือเพราะฤทธิ์ยาเนื้อตัวเปื้อนฝุ่นจากการวิ่งหลบหนี
ยามนะ ใช่ไหม ครับ
ตรวจค้นกระเป๋าคาดเอวของคนร้ายอย่างละเอียดพบยาบ้าสีส้มหลายสิบเม็ดแบ่งบรรจุอยู่ในหลอดกาแฟซุกซ่อนไว้ในห่อบุหรี่ยี่ห้อหนึ่งขณะที่ภายในบ้านพักยังคงพร้อมสรรพไปด้วยอุปกรณ์การเสพนายไพรัตน์สารภาพสิ้นทั้งเสพและค้ายาบ้าจริงจึงได้ไปนอนพักแอบอิงรับโทษคาเรือนจำ
ตอนนี้อาการปลอด
นี่แหละเป็นปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดนะครับมีทุกรูปแบบเลยนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดู